สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ พืชผักที่เราปลูกกินเองนะครับ วันนี้ มีมะเขือและก็มะละกอนะครับ เนี่ยเด็ดไปเดี๋ยวจะเอาไปผัดกับไข่นะมะละกอนี่อร่อยมาก ปอกแล้วก็สับๆหน่อยนะครับ แล้วก็ผัดใส่ไข่ กล้วยนะครับ อันนี้พันเตี้ยนะครับ หัวปีใหญ่มากนะครับเห็นไหม เราปลูกไว้กินเองไว้ทานเองนะครับ ไม่ต้อง ไปใช้สาร เคมีหรือว่าฉีดยาให้มันยุ่งยากนะครับ มะละกอมีหลายต้นนะครับ มีลูกทุกต้นเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับเราปลูกไว้กินเอง นะครับ เอาไว้ใช้จ่ายภายในครอบครัวลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนะครับ ดีมากๆก็ฝากกับเพื่อนๆนะ มีเวลาก็อย่าอยู่เฉยๆปลูกพืชผักผลไม้ ไว้กินเอง ใช้เองภายในครอบครัว เป็นอะไรที่ สุดยอดมากๆโอเคนะครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกทุกท่าน จากสามารถคราวัน ปั้นเงินล้าน ไปก่อนนะครับกับ มะละกอ มะเขือ ต้นนี้เลยมะเขือ <laughs> กินอร่อยมากกรอบนะครับ เนี่ยเริ่มมีลูกแล้ว มะละกอก็มีหลายต้นนะครับ โอเคนะครับ ไปแล้วนะ บายบายปูนปูน